กรีกโยเกิร์ตแครกเกอร์ก็เริ่มเป็นกระแสมาแรงมากทุกคนตอนนี้เห็นชาวต่างชาติและคนไทยกำลังทำเยอะมากนะโฟนจะพลาดได้ไงล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกรีกโยเกิร์ตแครกเกอร์กันนะจ๊ะ นี่มันก็จะแยกชั้นกันนะ กราโนล่าเริ่มกันเลยจ้า ว้าว ฉันทำถูกหรือเปล่าเนาะถ้าเอานี่มันเป็นสีแบบนี้เลยทุกคนในคลิปเขาจะเป็นสีแบบว่าสีขาวนะแต่เราทำตามที่เราชอบนะทุกคนแล้ววิธีการทำเขาก็จะเอาแครกเกอร์ยัดลงไปด้านใน1ชิ้น2ชิ้นก็เข้าไปอีกฟืบมันยังยัดเข้าไปได้อีกแล้วไป ฟืบ นี่ถ้ามันยังมีร่องให้ยัดก็ยัดเข้าไปนะฮะนี่ ฟุยโอ้โหจะยัดเข้าไปตรงไหนเนี่ยแน่นเชียว ตรงนี้มุมนี้ได้อยู่ ฟอบแต่เราเสียดายกราโนล่าธัญพืชตัวนี้เป็นส่วนของเราแล้วกันใส่ลงไปด้วยเลยดีกว่าโรยหน้านะทุกคนแต่เราว่าโรยไปตอนนี้เลยแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นพร้อมกันเวลามันออกมาเราจะได้กินแบบเลิศๆอ่ะ ปิดฝากันเลยแล้วก็ขอเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้ะ